สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถธรรมดาที่
ขณะนี้ได้เวลาทางสถานีบางซื่อเริ่มการปล่อยขบวนรถธรรมดา 201 กรุงเทพไปทางพิษณุโลกออกจากบางซื่อนะครับ
201 นะครับ กรุงเทพหรือหัวลำโพงนะครับปลายทางพิษณุโลกนะครับ
ออกจากบางซื่อแล้วจะส่งผู้โดยสารดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปครับ
ออกจากสถานีบางซื่อนะครับ วันนี้ได้ GA นะครับ 4540 ทำขบวนนะครับ
เสียที่ออกทางสถานีที่4รถธรรมดา208นครสวรรค์กรุงเทพเข้าเทียบทางสถานีครับ
ฝั่งนี้เป็นอาร์สตอมนะครับ 44 4411 นะครับโอ้โหอัดมาเต็มแรงเลยครับ 208 นะครับ